โลพบกับช่องเอาแต่ใจเจ้าของ
สวัสดีค่ะพบกับช่องเอาแต่ใจเจ้าของ Channel มื้อนี้พาพี่น้องมาตำส้มตำคือเก่าจ้าตำพริกไว้แล้วสิมื้อนี้แม่ค้าสิตำปูปลาร้ากุ้งสดจ้า ใส่ basic เหมือนเคยเด้อค่ะทุกคนหูแล้วแม่ค้าก็สิบ่บอก บางคนก็ถามอยู่ว่า มะนาวในนี้ เป็นมะนาวสดหรือมะนาวเทียมถ้าช่วงมะนาวแพงแม่ค้าจะใช้มะนาวเทียมนะคะแต่แม่ค้าจะมีมะนาวลูกแบบนี้ไว้ในตู้แล้วแม่ค้า จะปาดแบบนี้ใส่ให้ทุกครกเลยนะคะ โอเคนะคะ แต่ถ้าช่วงมะนาวถูกอันนี้นะคะจะเป็นมะนาวสดล้วนๆเลยค่ะ เอาละค่ะไปมานี่ ตำส้มตำกันต่อเลยจ้า วิธีแกะปูแกะ อย่างนี้นะคะเอานี้ใส่ตรงนี้จะมีขี้มันเนี่ยค่ะเอานี้ทิ้งได้เอานี้ทิ้งแกะใส่ได้เลยจ้า น้ำตาล เคยบอกไปแล้วจะไม่บอกกันซ้ำอีกนะคะ ปลาร้า น้ำมะนาวค่ะ นี่ บีบจ้า กุ้งสดเทลงเลยค่ะ ถ้าใครจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะคะ ทางช่องเราได้เอาลงแล้วค่ะ นี่จะทำลาบหมูนะคะ แม่แรงเราค่ะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายบ่แซ่บไปหาหมอคือเก่าละจ้า สิเฮ็ดลาบหมูก็มี FC กระถามเป็นบ่จ้าน้ำตาลนิดนึงแค่นี้เด้อจ้า น้ำปลาเกือบเต็มช้อน น้ำมะนาวเกือบเต็มช้อน ข้าวคั่ว พริกป่นแล้วแต่ว่าลูกค้าเราชอบเผ็ดหรือชอบไม่เผ็ดนะคะ ต้นหอมผักชีค่ะ หัวหอมค่ะ คนจ้า ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยจ้าเสร็จจ้า ตำปลาปูปลาร้าจ้าเผ็ดๆ มื้อนี้ลูกค้าสั่งหลายแม่ค้าก็เปล่าๆบ่ค่อยได้เว้าปานใดเด้อเบิ่งเอาจ้า ตำปลาเทแล้ว ตัดไปแล้วก็เทลงเลยจ้ะ ถั่วงอก ใส่มะละกอเล็กน้อย ร้านข่อยใส่ข้าวโพดนำเด้อจ้า เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วจ้า อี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  สิยำกุ้งสดเด้อจ้า ตำพริกไว้เสร็จแล้ว น้ำตาล 1 ช้อน ปลาร้า 1 ช้อน มะนาว 1 ช้อน มะนาวลูก บีบใส่ไปจ้า
อะไรคะ
ใส่แครอท ข้าวโพดนะคะ ใส่เข้าไปเลย ต้นหอมผักชี หัวหอม มะม่วงเล็กน้อย ใส่กะหล่ำม่วงสวยงามเล็กน้อยนะจ๊ะ ชอบ กุ้งจ้า เสร็จจ้า ยำกุ้งสด บ่แซ่บก็ไปหาหมอคือเก่าหั่นล่ะจ้า แซ่บบ่จ้า ค่ะ พาพี่น้องตำไหลบัวกุ้งสดด้วยจ้าไหลบัวกุ้งสดปลาร้า
เพิ่มอีกสาม อีกสามก็เป็นหก
ลูกค้าส่องเอาแต่ใจเจ้าของจ้า
เดี๋ยวให้น้องใส่ก็ได้
สิกินเผ็ดมากเลยค่ะ
ปิ๊กรับส่งเครื่องนี่ที่ใส่ซุปหน่อไม้นั่นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีการผิดพลาดทางเทคนิค ปลาร้า นี่จ้ะ บักนาว บ่เคยขาดเลยค่ะ บักนาวหน่วยนี่จ้ะ
คนที่บ้านกินไม่ได้ที่เหลือสั่งเอาก็ได้สองเมนู
ยำทะเลวันนี้มีแค่กุ้งสดอย่างเดียวเอง ใช่ เอาเป็นยำกุ้งสดอย่างเดียวก่อนนะ
คิวยาวเป็นหางว่าวเลย
ไหลบัวจ้าพี่น้อง
ก็ไหลบัวกุ้งสดหนึ่ง แล้วก็ยำกุ้งสดหนึ่ง แล้วก็ปูปลาร้าหนึ่งนะคะ
รออย่างจ้า ซิมตัว
เออ เอาดิ
ตำตีนไก่
แซ่บไปหาหมอตำตีนไก่แม่นบ่จ้า
คลิปนี้ก็จบแล้วเด้อจ้า รอชมรอติดตามคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า